เอาทุกคนมาอยู่เกมกันลีอ่ะ อาร์ โอ วี กันอีกแล้วนะครับ มาเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นตรงนี้ไม่ดีกว่า เอาสามปะทะสามตามเคยครับสามปะทะสาม เออเอาทอม มาเอาไม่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 เอาทอมเอ้ยเอ้ยเอาทอมมาสามและ <laughs> เดินลืม เดินลืมอ๋อเดินลืมอ่ะไอแฮมเดินลืม เอาไว้ตัว นี้แหละ โอ้ยมิสเตอร์ อืม โอ้แหลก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 เขาไปเกิดแหลกโอ้ โอ้ my god อือหือ ตอนไหนมันจะเสร็จ เอาเราที่เหลืออยู่คนเดียวอะ เล่นอ่าโอวีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าดาวน์โหลดคลิปอยู่
ว่าอยู่นี่มันก็สิมีอยู่การมึงก็ถามเครือเครือ
เตรียมตัว My God ช้าเป็นควายเลยสัส เออเดี๋ยว Sorry โอ้ มาสิวะมาดิมาดิ โอเคเต็มร้อยกันหมดแล้ว ต่อไปได้พระเอกออกกล้องอีกแล้วเว้ย
Welcome to the arena.
เอา เอาวะ ทำไมไม่รอพี่พี่ขอนำแล้วกัน เอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตอนนี้ตัวผมกำลัง Prepare to น่ากับสิ่งที่น่ากลัว
ใครรวมตัวกันคนนั้นเป็นวันสีขดา
เอาเลยเอาแล้วเออเออ โอ้โห ควายไม่ไป ไป ขอ โอ้ กูไม่สนเว้ยกูไม่สนนี่ไง ฟาดเอาฟาดเอานี่ฟาดเอาครับเอาแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับ เอาเลยครับตอนนี้เอาจริงเอาจริงนะ นี่แค่นี้เลยเอาเข้าไปเอาเข้าไปเออ ตอนนี้ พระเอกของเรากำลังต่อสู้อย่างดุเดือด เออเอา กดไม่อยู่ป้อมพังแล้วโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับโอ้โหหลบหลบครับหลบครับหลบแล้วครับโอเค เอาแล้วครับโอ้โหแล้วครับ โอ้ โหโหโหนี่ไง ต่อสู้กันอย่าง มาเลยโอเคคือเขายังไม่โหลด พากันไปโหลด นี่แค่ที่เดียวนะเจ๊ โอ้ยตายแล้วมันเป็นสีแดงๆแล้ว ยิงโอ้โอ้แตก โอเคให้ทำไม เสร็จเราแล้ว เรามาต้องใช้ท่าโหดเบเบดดี ท่าเบเบด ว่าฉายามันท่าเบเบด เอาละครับเอาละครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวชุบนี่แน่นี่แน่ป้อมมันครับ เอาแล้วซื้อป้อมมันงงเดงงเดอ้าว โอ้ตายแล้วตายแล้วตัวเข้าตาย ลอยข่อยแน่ เดี๋ยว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 เจอท่าเบเบดเดี๋ยวเจอท่าเบเบด เออเดี๋ยวเจอท่าเบเบดเว้ย นี่ก็แช่ไปกันนิด เคียกเคียกเขาจะใช้ท่าเบเบตอนที่มันไปถึง คอยดูคอยดู ออนไลน์ ออนไลน์แล้ว สู้
พักถึงมุมเหรอ
ยังยังยังใช้ท่าเบเบดแล้วนี่เบเบดเบเบดเออใช้ท่าเบเบดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยออกออก
กลางเลยกลางเลยต้อง
ออก โดนยิงแล้วเราค่อยเข้าไปโจมตีเออนี่สูตรลับเออ เอาแล้วครับท่าเต็มแล้วครับ ชนะ เออ ชนะชนะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับ ลาก่อนโอเคนี่คือแต้ม <laughs>